สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์นะครับโอไฮโอโกไซมัส วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Hotel Vista Kamata Tokyo นะครับผม วันนี้ตื่นเช้าครับ เราจะพาชมบรรยากาศ โอ้ไปไหน จะพาชมบรรยากาศห้องอาหารมื้อเช้านะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับผม ก็จริงๆแล้วนอนต่อดีกว่า <laughs> ชมบรรยากาศ จะพาชมอาหารนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม น่าจะเป็นอะไรผักดอง เมนูสลัดนะครับผม ก็ไม่น่าใช่ มีน้ำดื่มนะครับ มีสาวๆนะครับ <laughs> มีกาแฟนะครับ มี อะไรสักอย่างที่คล้ายๆขนมจีบนะครับผม มีไส้กรอกที่กับไข่ที่กินได้นะครับผม ไข่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีข้าวนะครับผม อันนี้จะเป็นหม้อข้าวนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น ซุปมิโซะมั้งครับ ก็มีขนมปังปิ้งกับกาแฟ แล้วกาแฟอยู่ไหน ซุปมิโซะซุปมิโซะ สาวก็กำลังทยอยเข้ามานะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืม Subscribe ด้านล่างนะครับ
กินตามสูตรเขายัง